สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูข่าวครับพวก ข่าวพวกดาราอะไรต่างๆนะครับดารานักร้องน้องอะไรจั๊กจั่นเนี่ย นะครับที่ไปออกรายการโหนกระแส นะครับแล้วก็ทำนองว่าจะมีการจัดงานแต่งประมาณเดือนพฤษภานะครับผมตามข่าว แล้วก็ทำนองว่ามีคนไปปล่อยข่าว นะ ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย นะมีแฟนหรือมีเมียอยู่แล้วอะไรทำนองนี้ที่เรียกว่าโลกใบที่หนึ่ง ตามข่าวนะครับ นะฮะแล้วก็มี คน เอาภาพเอาคลิปเสียงอะไรมาอ้างว่ามีผู้หญิงคุยกันอะไรต่างๆมากมายจนทำให้น้องจั๊กจั่นก็ต้องไป ออกรายการโหนกระแสที่ช่อง 3ตอนนี้ก็เป็นดราม่าไปทั่ว นะครับ ทำให้ผู้หญิงที่เขาจะ แต่งงานกับผู้ชายเนี่ยหวาดผวากันไปหมด นะครับ <laughs> ผวาครับ นะครับผมเองเนี่ยเป็น เจ้าของบริษัทนักสืบเอกชนมาก่อน ก็มีประสบการณ์เรื่องทำคดีชู้สาวมาพอสมควร ก็อยากจะเล่าประสบการณ์ว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนเนี่ยจะแต่งงานกับผู้ชาย นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่ผู้มีฐานะเนี่ย นะครับผมอยากจะแนะนำว่าคุณควรจะสืบ นะสืบหาข้อเท็จจริง ว่าที่เจ้าบ่าวคุณเนี่ยมีเมียอยู่แล้วหรือยัง นะครับหรือเอาเมียไปเก็บไว้ที่ไหนหรือเปล่าหรือมีทะเบียนสมรสไหมควรจะสืบก่อนแต่งนะครับ แนะนำครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเวลาแต่ง นะแต่งเมียแต่งผัวอะไรต่างๆเนี่ยบางคนเสียค่าใช้จ่ายประมาณ10 ล้านนะครับ ประสบการณ์จริงนะฮะ แล้วเสร็จแล้วพอจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งกันแล้วเนี่ยพอรู้ว่ามีเมียอยู่แล้วนี่ยุ่งเลยครับ จะต้องมาหย่ากันจะต้องมาทะเลาะกันจะต้องมีปัญหาเรื่องสินสมรสนะบางคนก็มีลูกมีเต้าขึ้นมาก็วุ่นวายไปหมดมีคดีฟ้องร้องตามมา และบางครั้งตัวเองอาจจะกลายเป็นเมียน้อยไปก็ได้ เพราะฉะนั้นการสืบก่อนแต่งจึงมีความจำเป็น ใครจะแต่งผัวแต่งเมียก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยจุกรู